สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Artou นะครับ เรามาโผล่ในรถคันนี้ มันจะต้องเป็นพล็อตเรื่องที่แบบว่าไปเอาอะไร ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไปซื้ออะไร แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ ถ้าใครที่ติดตาม Facebook กับ IG ผมจะรู้เลยว่ารถใช้งานผมพัง นั่นก็คือรถกระบะ D-Max ของเรานั่นเองนะครับ อันนั้นก็คือรถใช้งานแบบรถคันเก่งเลย ขับได้แบบไม่ต้องซีเรียสณตอนนี้มันพังแล้ว
แต่พังได้ไง
ก็คือวันนั้นน่ะเห็นแล้วแหละว่าน้ำมันมันจะหมดเราก็ขับวนไปหาอะไรกินกะว่ากินอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปเติม แต่คราวนี้เกน้ำมันรถกระบะเหมือนลูกลอยมันมีปัญหาหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เกมันแบบว่าเวลาเราเลี้ยวขวาน้ำมันตก เวลาเราเลี้ยวซ้ายน้ำมันมันจะขึ้น ก่อนหน้าจะถึงร้านที่กินข้าวมันก็ยังขับปกตินะครับ ก็คือมันก็ติด3สูบอย่างนั้นมาตั้งนาน 4-5 ปีแล้วมันก็ยังขับได้ พอไปถึงร้านที่เราจะกินข้าวเท่านั้นแหละ เผอิญที่จอดรถร้านน่ะมันต้องขึ้นเนินหน่อยนึง พอขึ้นเนินเท่านั้นรถก็ตกเลยฮึดๆๆๆสันนิษฐานตอนแรกว่าโอเคน้ำมันแม่งหมดแน่นอนก็เลยจอดเสร็จแล้วก็เลยโทรให้พ่อซื้อน้ำมันมาเติมให้หน่อยก็ซื้อมา100ได้ประมาณ3 ลิตรครึ่งดีเซล B7 ใส่เข้าไปสตาร์ทติด แต่เครื่องมันเคกอ่ะเครื่องมันสั่นแบบกระพือเลยอ่ะตอนนั้นไม่มีคลิปนะเสียดายไม่ได้ถ่ายคลิปไว้
มีสายถ่ายหมด
มีใช่ปะโอเค
ปั๊มบางจาก
100ใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนว่ามันต้องแยกไหม
แล้วตัวนี้มันเป็นปั๊มไฟฟ้าด้วย เผลอๆน่าจะแม่งต้องมีอีก100 นึง
ขึ้นไปนั่งบนรถดิ
ให้ทายทำอะไร
มันแยกที่ไหนเนี่ยไม่ได้นะพอสตาร์ทติดแล้วเครื่องมันเขย่าแรงมากเลยครับ คราวนี้เราก็สันนิษฐานว่าที่เครื่องมันเขย่าเพราะว่าน้ำมันมันหมด เราต้องไปแยกที่ตัวปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงเพื่อปั๊มน้ำมันขึ้นมาในตัวแม่ปั๊มที่จะเข้าหัวฉีดคราวนี้ก็สันนิษฐานว่าเป็นไปได้น้ำมัน100เดียวอาจจะไม่พอพอแยกแล้วก็ไม่ขึ้นก็ยังเหมือนเดิม ตอนนั้นทุกอย่างก็ยังปกติยังเป็นแค่นั้นนะ ก็คือน้ำมันหมด หลังจากนั้นก็ขับรถออกไปซื้อน้ำมันมาอีก100 บาท ก็เท่ากับว่าเป็น6 ลิตรและรวมกับของเก่า
อืม น่าจะประมาณ7 ลิตรปะหกครึ่งหก
ใช่ พอเติมเข้าไปเสร็จปุ๊บสตาร์ทยังเหมือนเดิมครับเครื่องคือแบบว่าเคกแบบเคกเละเทะเลยอ่ะ ผมก็แยกอีก ก็แยกไปเรื่อยๆแยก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  ถ้าคนที่เข้าใจนะครับภาษารถจะรู้ว่ามันคืออะไรไอ้คำว่าแยกเนี่ยผมก็ แยก น้ำมันดีเซลจนมันแบบว่าจนมันแข็งอ่ะจนมันเต็มระบบแล้วอ่ะก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ แต่มันก็ไม่ได้เคกรุนแรงเท่าเดิมแต่มันก็ยังเคกยังสั่นอยู่แบบว่าเติมคันเร่งเสร็จแล้วเหมือนรถน้ำมันหมดมันจะสะดุดพึบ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 อ่ะคราวนี้ก็เลยตัดสินใจว่า มันพอขับได้แล้วเดี๋ยวขับไปปั๊มแม่งเลย หลังจากนั้นก็สตาร์ทแล้วก็ขับไปปั๊มแต่ในระหว่างที่ขับไปปั๊มอ่ะเครื่องมันก็ยังสะดุดตลอดเวลาเพราะอารมณ์เหมือนเครื่องน้ำมันหมดอ่ะ
จากจุดที่เราอยู่ถึงปั๊มประมาณระยะทางเท่าไหร่
ประมา ณสัก400 เมตรเอง ในจังหวะที่ขับออกมาเนี่ยเครื่องอ่ะมันสะดุดเพิ่มผมก็เลยต้องเร่งรอบให้มันสูงเพื่อที่จะเลี้ยงไม่ให้เครื่องมันดับก็เร่ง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 จนขับออกมาได้ขับออกมามันก็จะแบบสะดุดอ่ะทั้งทางอ่ะ คราวนี้มาถึงปั๊มพอถึงปั๊มเสร็จปุ๊บ ดับพอดี ก็เลยเติมน้ำมันเพิ่มเข้าไปอีก300รวมของเก่าที่เรามาเติมก็เป็น500ละ คราวนี้น้ำมันมันก็เยอะพอสมควรที่จะสตาร์ทหรือว่าเข้าระบบเต็มที่แล้วเราก็เติมเสร็จพอเติมสตาร์ทก็ยังเคกเหมือนเดิม
ใช่แต่ระหว่างที่เติมอยู่เห็นเธอทักเรื่องว่ามันมีควันอะไรด้วยนี่
อ๋อใช่ใช่ใช่พอตอนที่มาจอดเติมน้ำมันอ่ะผมไม่ได้ดับเครื่องคราวนี้มันมีควันขาวๆออกมาจากท่อก็เริ่มเอะใจแล้ว พอเติมเสร็จก็เลยขับไปจอดหน้าเซเว่นควันขาวแบบขโมงเลยเหมือนแบบว่าพวกรถดีเซลที่เทอร์โบขาดอะควันมันจะแบบว่าควันขาวขโมงโฉงเฉงอะ นั่นแหละก็เลยเริ่มเอะใจแล้วก็เลยดับเครื่อง มาเช็คน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องน้อยน้ำมันเครื่องมันน้อยมากเพราะว่ารถคันนี้ มันเคยพังแล้วก็เคยซ่อมมาแล้วรอบหนึ่งใช้มาสภาพติด3สูบมาตลอดนะ นั่นแหละ เติมน้ำมันเครื่องเข้าไปเสร็จปุ๊บ สตาร์ทใหม่คราวนี้ควันขาวหนักกว่าเดิมอีก ขึ้นเลย เหยียบไม่ขึ้นเลยก็เลยท่าไม่ดีแล้ว ดับเครื่อง มาลองสตาร์ทใหม่อีกรอบยังแบบยังลุ้นอยู่สตาร์ทเสร็จ เร่งไม่ขึ้นแล้วรอบนี้คือเร่งไม่ขึ้นเลยเหยียบคันเร่งแล้วแบบว่า รอบไม่ขึ้นเลย สันนิษฐานได้ว่าไม่ลูกแตกก็แหวนหักหรือไม่ก็ชาร์ปมันละลายไปแล้ว คราวนี้เพื่อนๆก็จะงงใช่ไหมว่าเฮ้ยมันแค่น้ำมันหมดไม่ใช่เหรอตอนแรกอะที่สันนิษฐานนะที่ผมสันนิษฐานนะน้ำมันอ่ะมันอาจจะยังขึ้นในปั๊มในระบบหัวฉีดยังแบบว่าไม่เต็มร้อยเพราะน้ำมันมันหมดมันก็เป็นไปได้ที่มันจะดูดอากาศขึ้นมานั่นแหละพอมันมีอากาศคาในระบบเนี่ยไอจังหวะที่เราสตาร์ทเสร็จแล้วเราฝืนวิ่งไปปั๊มเนี่ยเราใช้รอบเยอะเนี่ย มันก็กลายเป็นว่าหัวฉีดเนี่ยฉีดน้ำมันไม่สม่ำเสมอมันไม่มีน้ำมันเผาไหม้ในกระบอกสูบอ่ะ มันก็เลยเกิดความร้อน พอมันเกิดความร้อนเสร็จมันก็สามารถทำให้ลูกสูบเนี่ยแตกได้ อันนี้คือสันนิษฐานข้อที่1สันนิษฐานข้อที่2ก็คือ รถเราเนี่ยอาการมันล่อแร่ล่อแร่มานานแล้วชาร์ปอาจจะละลาย เพราะ1น้ำมันเครื่องน้อยแล้ว2ก็คือเสียงอะไรดังแบบว่าแข่ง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 ไม่รู้อะใช้มาตลอดเลยนะ 4-5 ปีได้ยินเสียงนี้มาตลอดก็นั่นแหละ สรุปว่า สตาร์ทรอบสุดท้ายควันขาวท่วม ควันขาวท่วมเลยแล้วลองเร่งคันเร่งคันเร่งกดไม่ติดแล้วนั่นแหละ เลยเป็นสาเหตุที่ พอละ โทรเรียกสไลด์ดีกว่า ก็เลยโทรเรียกเพื่อนบูมาเลยสไลด์อ่ะสีอ่อนสไลด์อ่อนอ่ะ เรียกมาเลยแป๊บเดียวบูถึงช้อนขึ้นท้ายรถหลังจากนั้นก็ติดต่อกับพี่ผมไปนะครับเป็นพี่ลูกพี่ลูกน้องกันคือพี่ผมเนี่ยเขาเล่นดีเซลอยู่ เขาแบบ อ่ะอยู่ในวงการดีเซลอะไรเงี้ยซึ่งผมก็ไม่ได้อยู่ในวงการดีเซลก็เลย ค่อนข้างที่จะไม่รู้จักอู่แล้วก็ไม่รู้จัก ใครเลย คราวนี้ก็ต้องไปขอความช่วยเหลือจากพี่ผมที่พอนึกขึ้นได้ก็คืออู่ที่พี่ผมไปทำรถก็คือช่างแจ็คบางปลาไม่รู้เอ่ยชื่อได้เปล่า นั่นแหละก็เลยโทรไปหาพี่บอกว่าเฮ้ย ที่อู่เอารถเข้าไปจอดได้ป่าวะรถพังจะไปซ่อม มันก็บอกว่าได้เลยได้เลยเอาเข้าไปเลยเดี๋ยวจัดการให้
เราพังวันที่เท่าไหร่
เราพังวันที่1 มกราเลย
อืม อืม
ต้นปีแรกเลยประมาณสัก 3 ทุ่มครึ่ง
อ่า แล้วก็สไลด์ไปประมาณถึงอู่ประมาณ
นั่นแหละ เที่ยงคืนกว่าๆ
เที่ยงคืนนิดๆหรือตีหนึ่งเนี่ยแหละ
พอสไลด์ไปถึงอู่เสร็จก็เอารถจอดไว้ในอู่แล้ววันเนี้ย มันผ่านมาวันหนึ่งละ
วันนี้วันที่
วันนี้วันที่3เรากำลังจะไปดูรถที่อยู่ที่อู่เพราะว่า ในวันที่เราสไลด์ไปเนี่ยอู่ยังไม่เปิดวันนี้อู่เปิดแล้วแล้วพี่ผมก็จะเข้าไปด้วยอ่ะก็เลยว่าไปเจอกันที่อู่แล้วกันถ้างั้นก็ให้กุญแจพี่ผมไปก่อนแล้วตอนนี้เรากำลังเดินทางไปอู่กันแต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะเริ่มรื้อเลยหรือเปล่านะแต่สันนิษฐานว่ามันพังแน่ๆพังเยอะด้วยก็เลยคิดว่าอันนี้คือวางแผนไว้นะถ้า มัน พังแล้วสามารถซ่อมได้ในราคาที่มันไม่เกินซื้อเครื่องใหม่ไอ้เครื่องใหม่ที่ว่านี่คือเครื่อง Common Rail นะก็จะซ่อมแต่ถ้าค่าซ่อมมันแพงมาก เราก็ตัดสินใจว่าจะวาง Common Rail เลยเพราะว่า เกียร์ของ D-Max ตัวเราเนี่ยมันสามารถชน Common Rail ได้เลยต้องบอกก่อนนะครับว่ารถผมอ่ะมันไม่ใช่ Common Rail นะมันคือ D-Max ฝาทองอ่ะเป็นปั๊มไฟฟ้าตัวสุดท้ายเครื่อง 3,000 ก่อนที่จะเป็น common rail ถ้าจะวาง common rail จริงๆก็จะใช้ยาวเลยไม่ขายแล้วตอนแรกกะว่าจะขายก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามันเป็นยังไงกำลังไปอู่ครับ
1 hour later.
เขาจะกลับแล้วป่ะนะ
ยังเอารถเข้าอู่เนี่ย
เนี่ยรถเธอยังอยู่ที่เดิม
ไปอย่าเพิ่งถ่ายเดี๋ยวขออนุญาตแล้วก่อน
อืม
นี่สภาพรถเราจอดอยู่นี่นะครับ
เอาแล้วไม่เอาสติกเกอร์ออก
ดูอาการ
มีน้ำมันป่ะเครื่อง
มีเพิ่งเติมไหม
หัวฉีดมันแตกร่วงไว้ป่ะ
ไม่รู้ว่ะ ก็ใช้อย่างเดียวรถใช้งานอ่ะ
มันก็ปกตินี่หว่า
ไม่เนี่ยมันไม่ปกติแล้วเนี่ย
ว่ามันสั่นเลยเสียงมันเริ่ม
เฮ้ยวันนี้ควันไม่ขาววะ ควันขาวอะ
ขาวไหม
เนี่ยเป็นเงี้ยเป็นเงี้ยเป็นเงี้ย แล้วกูก็ฝืนขับไปปั๊มพอขับไปปั๊มควันขาวเลยเนี่ยดับเองแล้ว
อ่ะดับเอง
ลูกเบรก
เรียบร้อย
ไม่มาแล้วไม่ขึ้นเลยสักจึ๊กนึง
ที่ปั๊มแม่งควันขโมงเลยแล้วเครื่องแม่งเขย่าเยอะกว่านี่ ตอนแรกยังไม่เป็นแต่พอฝืนขับไปปั๊มแม่งเป็น
2,000 years later.
เดี๋ยวต้องรื้อดูทั้งหมดว่าข้างในมันเป็นยังไงบ้าง แต่ตอนนี้ที่น้ำมันรั่วน่าจะเป็นเพราะประเก็น ไม่ก็แหวนถ้าหนักสุดก็แหวน คือตอนนี้คือเขาแค่สันนิษฐานนะพอเขาไปสตาร์ทเมื่อกี้แต่พอสตาร์ทเสร็จปุ๊บวันนี้ควันขาวน้อยแต่สตาร์ทแบบปกติแต่ว่าเคกแต่เคกเบา วันนี้ก็เข้าสู่วันที่9แล้วเอ้ยวันที่10แล้วพอรถเราเสียวันที่1พอดี วันนี้ช่างเขารื้อเครื่องออกมาเรียบร้อยแล้วครับ